Mini Wireless Mic 7Ryms S1 แค่ Plug and Play ด้วยพอร์ต USB-C ใช้ร่วมกับมือถือก็เป็น content creator ได้ ขนาดเล็กพกได้ในกระเป๋าเสื้อ ตัวกล่องเขามีเลขบอกสถานะแบตเตอรี่ ด้านใต้มีพอร์ตชาร์จ USB-C เปิดมาก็จะพบกับตัวรับสัญญาณและไมค์2ตัวที่เป็น Dual Channel 2.4 GHz สามารถใช้รวมกับเคสได้ 12 ชั่วโมง ให้คุณภาพเสียงชัดเจนด้วยการบันทึกแบบ 48 GHz 16 บิต Omnidirectional และยังมีพอร์ต Type-C เพื่อเสียบชาร์จ หรือมอนิเตอร์เสียง สามารถใช้ตัวแปลงแจ็ค 3.5 ได้อีกด้วย
ตอนนี้นะคะเรามา test สัญญาณไมโครโฟนที่ระยะ 10 เมตรนะคะ 20 เมตรนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ยังได้ยินเสียงชัดกันอยู่ไหม ตอนนี้เราอยู่กันที่ระยะ 50 เมตรนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ยังได้ยินเสียงกันชัดเจนไหมคะ
ที่ตัวส่งสัญญาณสามารถเปลี่ยนเป็นโหมด Denoise แค่กดปุ่มด้านข้าง แล้วสังเกตไฟเขียวสลับไฟแดง
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ริมถนนนะคะ ก็คือรถเยอะมากๆเลยนะ ที่พูดอยู่นะคะเป็นไมค์ของ 7Ryms S1 นะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองโหมด denoise กันนะคะ อันนี้เป็นโหมด denoise แล้วนะคะ จะเป็นโหมดการตัดเสียงรบกวนนะคะ รอบๆด้าน ซึ่งตอนนี้นะคะมีรถวิ่งอยู่เต็มถนนนะคะ
สรุปเลยว่าเป็นอะไรที่ work มากสำหรับผู้ที่เริ่มทำคอนเทนต์ 7Ryms S1 ก็น่าจะเป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่โดนใจทุกคนนะคะ